สวัสดีครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับ วันนี้ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตามสัญญานะครับ ถ้าหาแผนการโอนเงินของจังหวัดไหนได้ก็จะนำมาเล่าให้ฟังครับ หาได้แล้วอีกหนึ่งจังหวัดครับ บุรีรัมย์ครับ ยืนยันจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวเริ่ม สิบ ธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็เงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันเริ่มจ่าย สิบสาม ธันวาคม นะครับ สิบสามถึงสิบเจ็ด นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นี่จะจ่ายไร่ละพัน สิบสามถึงสิบเจ็ด นะครับ ส่วนประกันรายได้ข้าว ส่วนต่างข้าว ก็จะจ่ายงวดหนึ่งถึงงวดเจ็ดในช่วง สิบ ถึง สิบสาม ธันวาคม หลัง สิบสาม ธันวาคมไปก็จะประกาศ งวดแปดต่อไปว่าจะจ่ายวันที่เท่าไหร่นะครับ ดูครับ ดูงวดหนึ่งถึงเจ็ดก่อนนะครับ สิบ ธันวาคมครับ สาขาระกาครับ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ วันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ เงินประกันรายได้ข้าวนะครับ สาขาละกา ห้าสี่เจ็ดหก รายครับ สาขาละหารทราย หกพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ราย สาขาลำปลายมาศ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะครับ สาขาสตึก หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ราย สาขาหนองกี่ แปดพันเจ็ดสิบห้า ราย แล้วก็สาขาหนองหง หกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ราย สาขาอีสาน เจ็ด เอ่อ หนึ่งสามห้าศูนย์หก ราย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหก ราย รวมวันที่ สิบ ธันวาคมก็โอน เจ็ด สาขานี่แหละครับ ตามที่โชว์ในหน้าจอ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสี่ รายนะครับ เกษตรกรรอรับเงิน ส่วนต่างนะครับ โครงการประกันรายได้ข้าว ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่า ใครอยู่งวดไหน ก็สะสมปนเปกันอยู่ในนี้แหละ สิบ ธันวาคมนะครับ สิบเอ็ด ธันวาคมครับ ธกสจังหวัดบุรีรัมย์โอนอีกประมาณ หก สาขานะครับ สิบเอ็ด ธันวาคมไม่เกี่ยวกับวันหยุดหรือไม่หยุดนะครับ สาขาบุรีรัมย์ เก้าพันหกร้อยห้าสิบหก ราย สาขาประโคนชัย แปดพันสองร้อยยี่สิบเก้า ราย สาขาประคำ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสาม ราย สาขาพลับพลาชัย แปดพันสี่ร้อยสิบแปด ราย สาขาพุทธไทยสงฆ์ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ ราย สาขาเมืองตะลุง เมืองตรุงหรือหรืออ่านว่าตะลุงนี่ พี่น้องที่อยู่ทางบุรีรัมย์ก็ช่วยบอกมาด้วยนะครับว่าอ่านผิดหรืออ่านถูกขออภัยนะครับ สาขาเมืองตะลุงก็แล้วกัน สามพันเจ็ดร้อย แปดสิบเจ็ด รายครับ สิบเอ็ด ธันวาคมรวม หก สาขาโอน สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสาม รายครับ สิบเอ็ด ธันวารอรับเงินครับ ใครที่อยู่อำเภอตามสาขาธกสที่อ่านมาเมื่อกี้นี้ครับ สิบสอง ธันวาคมครับ มีสาขานาโพ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย สาขาโนนดินแดง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ราย สาขาโนนสุวรรณ สองพันห้าสิบเก้า ราย สาขาบ้านกรวด หกพันสามสิบเจ็ด ราย สาขาบ้านด่าน สามพันหกร้อยสี่สิบห้า ราย สาขาบ้านใหม่ชัยพจน์ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย สิบสอง ธันวาคมก็โอน สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กว่าราย ใน หก สาขาที่อ่านมาเมื่อกี้ครับ และ สิบสาม ธันวาคม สาขากระสัง แปดพัน กว่ารายนะครับ สาขาคูเมือง แปดพันเจ็ดร้อย กว่ารายสาขาแคนดง สามพันห้าร้อย เศษๆนะครับสาขาเฉลิมพระเกียรติตรงเล็บบุรีรัมย์ห้าห้าสองสองรายนะครับสาขาชำนิ ห้าพันแปดสิบเอ็ด รายสาขานางรอง หนึ่งพันสามร้อยหก เอ่อ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะครับสาขานางรองนะครับ สาขาห้วยราช ห้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด รายในวันที่สิบสามรวม เจ็ดสาขา ตามที่อ่านชื่อมาเมื่อกี้ก็ โอน ห้าหมื่น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รายพี่น้องชาวนาก็รอรับเงินครับส่วนต่างใครอยู่งวดไหนก็รับงวดนั้นแหละครับเขาบอกว่าเป็นงวดหนึ่งถึงเจ็ดนะครับในช่วงสิบถึงสิบสามธันวาคมนี้ส่วน งวดแปดรอประกาศจากธกสอีกครั้งว่าบุรีรัมย์จะได้รับเงินงวดแปดวันไหนใครที่อยู่งวดแปดนะครับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวยี่สิบหกพฤศจิกาถึงสองธันวาคมนะครับ ส่วน ส่วนเงินไร่ละพันพี่น้องชาวบุรีรัมย์ก็รอรับในช่วงวันที่สิบสามถึงสิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับไร่ละพันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ